ฉีดโบกรามกับ meso fat เยอะระวังนะคะ คุณจะมี pseudo cheekbones เจ้าโหนกแก้มปลอมนะคะ ปลอมๆ โอ้ยดรีมจะบอกให้เลยนะคะ ว่าจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่ดรีมเถียงกับคนไข้เยอะที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าเทรนด์ในสมัยนี้นะคะแหมน้องเซลเขาก็ชอบขายค่ะ อะไรอะไรนะคะ ก็ฉีดโบกรามโบกรามโบกรามนะคะ ทั้งที่บางทีค่ะ กรามนะคะ กล้ามเนื้อกรามที่เป็นกล้ามเนื้อเคี้ยวตรงนี้นะคะ masseter muscle เนี่ยนะคะนะ ไม่ได้ใหญ่เลยค่ะ ของคนไข้ไม่ได้ใหญ่เลยนะ แต่ก็ฉีดค่ะ ฉีดเพราะว่ามันเป็นเทรนด์นะคะ อยากหน้าเรียวๆเล็กๆนะคะ เหมือนสาวเกาหลีนะคะ แล้วก็ fat ตรงนี้บางทีก็ไม่มีแล้วนะคะแต่ยิ้มนะคะ ชอบยิ้มหนูยิ้มอย่างนั้นนะคะหนูไม่ชอบเลยค่ะหมอเนี่ยหนูไม่ชอบเลยนะคะ ก็เอาออกกันไปนะคะ ซึ่งดรีมจะเตือนค่ะว่าระวังนะคะ การทำแบบนี้ค่ะ จะทำให้คุณหน้าตอบนะคะ จนมี pseudo cheekbone ค่ะ หรือว่ามีกระดูกโหนกแก้มปลอม อ่ะเนี่ยแหละ เราจะมาทำความรู้จักกันค่ะว่าอะไรคือ true cheekbones และอะไรคือ pseudo cheekbones EP ที่แล้วเราบอกกันแล้วนะคะว่า cheekbones นะคะประกอบไปด้วยกระดูก 2 ส่วนค่ะ นั่นก็คือนี่นะคะ zygoma ค่ะ ก็คือเป็นกระดูกโหนกแก้มนะคะ รวมไปถึง maxilla ค่ะ ก็คือเป็นกระดูกนะคะของขากรรไกรบนนะคะ เชื่อมโยงกันนะคะ 2 กระดูกนี้ค่ะ ประกอบกันเป็น cheekbones หรือว่ากระดูกหน้าแก้มของเราหรือโหนกแก้มนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ true cheekbones นะคะ ก็คือเป็นกระดูกโหนกแก้มที่แท้ true เนี่ยนะคะ ที่แท้จริงเนี่ย มันก็คือเป็น actual projection of zygoma นะคะ ก็คือเป็นการที่เรามีโครงสร้างของกระดูก zygoma ตรงนี้โหนกแก้มนะคะ มันพุ่งออกไปจริงๆนะคะ เกิดมาจริงๆ พ่อแม่ให้มาจริงๆนะคะ เราก็เลยเรียกกันว่าเป็น true cheekbones ค่ะ อันนี้ของหมอดรีมจริงไหมเออจริงค่ะ อันนี้คือพ่อแม่ให้มาจริงๆนะคะ เป็น true cheekbones ค่ะ ogee curve แบบนี้นะคะ ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ให้มา ไม่ได้เกิดจากการที่เราเอาส่วนอื่นๆนะคะ ไปทำให้มันตบตาค่ะว่าเรามีโหนกแก้ม ส่วนอันที่2เนี่ยแหละค่ะ ก็คือ pseudo cheekbones นะคะ มันก็คือเป็นโหนกแก้มของเราค่ะ หรือว่า mid cheek นะคะ mid face ของเราเนี่ย ที่มันเกิดการพุ่งไปทางข้างหน้าค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เกิดมาจากการที่ตัวกระดูกเองมันพุ่งเองจริงๆนะคะ มันเกิดจากการที่ว่าโครงสร้างอื่นๆค่ะ มันทำให้นะคะ กระดูกตรงนี้มันดูพุ่งออกนะคะ ก็อย่างเช่นในกรณีที่เราฉีดกรามนะคะ ฉีดโบท็อกกรามค่ะ เพื่อให้กล้ามเนื้อ masseter กล้ามเนื้อมัดนี้นะคะ มัดเคี้ยวเนี้ยเนี่ยนะคะ ที่มันทำให้หน้าเราเหลี่ยมอะนะคะ มีการ atrophy ค่ะ ฝ่อตัวลงนะคะ ลดการใช้งานลงนะคะ แล้ว muscle นะคะ หรือว่ากล้ามเนื้อเรามันก็จะเกิดการลีบ ถูกไหมคะ พอลีบปั๊บก็เล็กลง แล้วก็ผุบเข้าไปในขากรรไกรนะคะทำให้เราแก้มตอบได้นะคะ รวมไปถึงการฉีด fat นะคะ fat pad บริเวณตรงแก้มด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็ทำให้แก้มเราตอบได้ค่ะ พอแก้มตรงนี้มันตอบลงไปแล้วนะคะ เป็นไงล่ะคะ นี่นะคะ ก็จะทำให้ zygoma ของเราค่ะ มันมีความพุ่งออกนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองนะคะมีลักษณะของ pseudo cheekbone เนี่ยนะคะ โดยที่คุณพ่อคุณแม่ให้มานะ ไม่ได้ไปทำเองค่ะ ก็มีเหมือนกันค่ะ ก็คือกรณีที่ตัว cheekbone ของเรานะคะ หรือ zygoma เนี่ยของเราเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่เกณฑ์ปกติ คือตาม curve ปกติแล้วค่ะ แต่เราดันมีโครงสร้างตรงบริเวณตรงนี้นะคะ มันฝ่อตัวไปค่ะ หรือว่ามันหายมันหดไป เกิดความ hollow นะคะ ก็คือความตอบลงไป เว้าลงไป เกิดเป็น ogee curve นะคะ ระหว่าง curve ที่ตรง zygoma ตรงนี้ก่อนจะถึงปากบนตรงนี้นะคะ มันเว้าเข้าไปแบบ inward แบบวึบค่ะ เว้าไปเยอะมากเลยนะคะนี่แหละค่ะ มันก็จะทำให้เกิด pseudo cheekbone ได้เช่นเดียวกันค่ะ pseudo cheekbone นะคะ ที่เกิดจากหมอทำเซลล์ขายเนี่ยนะคะ <laughs> ดรีมเจอเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆบางคนนะคะ เข้ามาหาดรีมแล้วก็บอกว่าเนี่ยหมอจะทำยังไงอ่ะคือแบบว่าโหนกหนูว่ามันใหญ่นะคะเขารู้สึกว่าโหนกหนูมันใหญ่ค่ะ แต่พอดรีมมาดูจริงๆอ้าวนี่มัน pseudo cheekbone นี่นะคือโหนกหนูเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยค่ะ ซึ่งเราก็จะมีกฎการแบ่งหน้าเป็นสัดส่วนเป็น facial proportion ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ EP ถัดๆๆไปนะคะ จะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะคะพอดรีมดูแล้วอุ้ยมันได้สัดส่วนมากเลยนะคะโหนกเราน่ะปกติค่ะ ไม่ได้กางออกมากเกินไปหรอก แต่สิ่งที่ผิดปกติมันก็คือเนี่ยแหละค่ะ ความ hollowness นะคะ ความเว้านะคะของ ogee curve ตรงบริเวณล่างโหนกเป็นต้นไปเนี่ย มันเว้ามากเกินไปค่ะ เลยกลายเป็นแบบนี้ โหนกเราเลยดูเด่นค่ะ สื่อประวัติไปมานะคะ บอกว่าโอ๊ยหนูนะคะ ฉีดโบกามา 5 ปีแล้วค่ะ ฉีด meso fat มาค่ะ เพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เนี่ยหนูอ้วนกว่านี้นะคะหนูก็ไปฉีดตรงนี้ค่ะ พอฉีดตรงนี้เสร็จปั๊บนะคะ มันก็หน้าเรียวเป็นที่พอใจแล้วค่ะ แต่กลับกลายเป็นรู้สึกว่า อุ๊ยทำไมแก้มมันป่องจังเลยค่ะ หนูก็เลยไปฉีด fat เพิ่มตรงนี้อีกค่ะนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ ฉีดตรงนี้ก็ฉีดตรงนี้นะคะ หายไปหมดเลยค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าตรงบริเวณ cheekbone นะคะ หรือว่าโหนกแก้มเนี่ยมันกลับกลายมาเป็นเด่นเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ กรณีที่ยกตัวอย่างมานี้นะคะ มันคือ pseudo cheekbone เป็นเจ้าโหนกแก้มปลอมนะคะ ปลอมๆจาก EP ก่อนๆนะคะ ที่ดรีมได้เล่าให้ฟังว่าโครงสร้างใบหน้าของเรานะคะ มันมี fat pad หรือว่าตัวก้อนไขมันค่ะ ที่เป็นก้อนไขมันดี กับก้อนไขมันเลวที่มันเป็นองค์ประกอบโครงสร้างใบหน้าของเราให้มันสวยเป็นรูปหัวใจแบบนี้ซึ่งแสดงถึงความ youthful ความอ่อนเยาว์เยาว์วัยนะคะ เราก็ไม่ต้องไปเอามันออกค่ะ พวกไขมันดีต่างๆ นานาเนี่ยนะคะ ซึ่งบางคนค่ะก็เข้าใจผิดนะคะ แล้วก็ไปเอาออกค่ะ ก็เลยทำให้ ogee curve ของเรานะคะ หรือว่า true cheekbone ของเรานะคะ มันเปลี่ยนแปลงกลายไปเป็น pseudo cheekbone ค่ะ แล้วคนไทยนะคะ โอ้เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยค่ะ ไม่ชอบการมีโหนกนะคะ เพราะเรารู้สึกว่ามีโหนกแล้วมันไม่สวยค่ะ แต่ว่าฝรั่งนะเขาชอบมากเลยนะคะมันเป็นสเปคเขาเลยค่ะ สิ่งที่จะทิ้งท้ายไว้สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คือว่าไขมันดีนะคะ ไม่ต้องเอาออกค่ะ ถ้าเราเอาออกไปนะคะ มันจะทำให้เรากลายไปเป็น Pseudo cheekbones ค่ะรวมไปถึงการทำโบท็อกกรามค่ะ โดยไม่จำเป็นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีกล้ามเนื้อ ชิ้นนี้นะคะ ที่มันใหญ่ค่ะ มันป่องออกมานะคะ เกินกว่าขอบกระดูกขากรรไกรนะคะเป็นเหมือนกับบริการหน้าเหลี่ยมอะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ถ้าเราไม่ได้มีถึงขนาดนั้นค่ะ ก็ไม่ต้องไปฉีกมันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลายไปเป็น pseudo cheekbone ค่ะ และอีกหัตถการหนึ่งนะคะ ที่เป็นหัตถการยอดฮิตค่ะสำหรับขาศัลยกรรมก็คือการที่เอา buccal fat ค่ะ ก็คือไขมันนะคะ ก้อนที่อยู่ตรงนี้นะคะ เอาออกไปนะคะ แก้มจะได้ไม่ป่องไงล่ะนะคะ เอาออกไปตอนนี้ที่เราอายุยังประมาณ 20 ต้นๆนะคะ หรือแม้แต่ว่า 18-19 เนี่ยนะคะไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่พอถ้าอายุเท่าหมอดรีมนะคะ วัย 30 กลางคุณจะรู้เลยค่ะว่า buccal fat เนี่ยนะคะ มันหายไปเองเลยค่ะเนี่ยหมอดรีมก็จะบอกให้นะคะ ว่าแต่ก่อนเนี่ยหมอดรีมเนี่ยก็หน้ากลมมากๆเลยนะคะ ไม่มีหรอกค่ะไอ้ตรงแบบ contour highlight ตรงนี้นะคะ ไม่มีเลยค่ะเนาะแต่พอวัย 30 กลางๆ ค่ะ กลายเป็นว่า buccal fat ของหมอดรีมนะคะ มันฝ่อตัวลงค่ะ นี่ก็คือเป็นส่วนของไขมันที่มัน atrophy ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณนะคะตัด buccal fat ไปนะคะ โดยไม่จำเป็นคือคุณไม่ได้หน้าใหญ่ขนาดนั้นนะคะ ไขมันตรงนี้คุณไม่ได้ก้อน hypertrophy ใหญ่แบบจนเกินขนาดจริงๆนะคะ แล้วคุณไปตัดมันเอาออกเนี่ย แน่นอนเลยค่ะ ในวัย 30 กลางๆ เป็นต้นไปนะคะ คุณจะเจอปัญหาของ pseudo cheekbones ค่ะ